สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ เป็นไดแน่นอน FC คุณพ่อคุณแม่ หลังจากรัฐบาลไทยมื้อวานนี้เนาะค่ะก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บางท่านก็สมหวังเนาะค่ะบางท่านก็บ่สมหวัง แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับผู้ที่มีโชคมีลาภสุผู้สุคนเมื่อวานนี้เนาะกับผู้ที่โชคดีทั้งรัฐบาลไทยและลาว คลิปนี้เป็นของแนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะลาวพัฒนาของปู่ขุขันธ์แต่ว่าก็พูดเรื่องไทยนิดนึงเนาะค่ะเมื่อวานนี้รัฐบาลไทยเนาะค่ะของปู่ขุขันธ์เนาะก็เข้าเนาะค่ะเข้าที่46 46ตรงๆ 949 246 เข้าที่บนเนาะค่ะเข้าอีกแล้วเด้อของปู่ขุขันธ์นี่ เป็นแนวทางรัฐบาลเข้าที่4เนาะค่ะ46ตรงๆเนาะ246งวดก่อนเนาะค่ะอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะรัฐบาลไทยของปู่บ่ได้หลุดเด้ค่ะรัฐบาลไทยปู่นี่เพิ่นเข้าอยู่ตลอด เข้าแต่บน4งวดเลยดิค่ะ ของปู่นี่งวดที่แล้วก็เข้าที่9รูดบนนะอันนี้50 7392ให้วิ่งรูดบนเนาะออก92แต่ว่าที่จับให้มี90 91ข้าม92ไปเนาะจ้ะงวดที่แล้วอันนี้2งวดที่ผ่านมาเนาะเลขวิ่งเลขรูดของปู่ส่วนมากเลขบนของปู่นี่บ่ค่อยพลาดเนาะค่ะรัฐบาลไทยอันนี้ให้เบิ่งรัฐบาลไทยก่อนเนาะ2งวดย้อนหลังก็สิเข้าพรรษาแล้วเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้สิได้แนวทางนำปู่บ่เนาะปู่ว่าเข้าพรรษาแล้วมันบ่ได้นิยมว่าซั่นรัฐบาลไทยเพิ่นสิได้ไปปฏิบัติธรรมถือศีลเนาะจ้ะต้องเคร่งบัดนี้เฮาสิไปลาวก่อนเนาะไปลาวต่อเนาะจ้ะลาวพัฒนาเพื่อนบ้านงวดที่แล้วเนาะเข้าทั้งไทยทั้งลาวเนาะจ้ะมาทั้งไทยทั้งลาวเลยปู่ขุขันธ์นี่ปังเลขขันบ่ดังนี่โอ้เลขปู่เข้าดีๆเนาะจ้ะ FC สังเกตเบิ่งเนาะถ้าเลขปู่บ่ดังไม่ดังนี่เลขปู่จะเข้าค่อนข้างดีแต่ว่าคันตัวใดมันดังมากหรือคนซื้อเยอะๆนี่ทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะเลขก็สิบ่ค่อยออกสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะเลขลับสายด่วน ลาว 625 673 มา 6หลักร้อยเนาะจ้ะ ข้างล่างออก 56 ข้างล่างออก56ปู่ให้65ซื้อต้องกลับนำเนาะจ้ะ เลขลาวเบงสิล่ะค่ะ ไปบนไปล่างต้องกลับด้วย ก็ถือว่าเข้าที่65เนาะ56งวดที่แล้ว ชุดวินนี่แตก3ตัววันนี้ค่ะ ชุดวินของปู ชุดวินนะคะชุดวินปูจะให้ชุดวินมาก่อนช่วงเช้าเนาะค่ะ ชุดวินเนาะ65 625 673มัน3ก็มาอยู่หลักหน่วยเนาะจ้ะ แล้วก็7ก็มาอยู่หลัก10 6ก็มาอยู่หลักร้อยเนาะ แตก3ตัวเนาะค่ะ อันนี้คือ งวดของวันที่30มิถุนาที่ผ่านมาเมื่อนี้เป็นวันที่2กรกฎาคมเป็นเดือนใหม่แล้วเนาะค่ะ ปู่ให้มาแล้วล่ะปู่ว่าเอาไปก่อนเลยอยู่สั่น ส่งมาตั้งแต่8 โมงเช้าแล้วเนาะ ตอนนี้ก็9 โมงกว่าสิ10 โมงนะ ก็เดี๋ยวจะเขียนให้เลยเนาะค่ะจะไม่เสียเวลาเนาะ ไปต่อ ชุดวินเอาไปดูก่อนเด้อ เขาฮอด3ตัวเนาะค่ะผู้ใดวินเป็น ใครวินเป็นวินได้ สายนักเล่นเพิ่นก็สิเอาได้อยู่คือว่าเนาะ อ่ะ เริ่มใหม่เป็นงวดที่7แล้วจ้ะ วันนี้ตรงกับวันอังคารเนาะ แม่นบอก มื้อนี้วันนี้หยัง เมื่อวานนี้วันจันทร์ วันนี้วันพุธ วันนี้ตรงกับวันพุธ ปู่ว่าเอาชุดวินไปก่อนว่าซั่น เอาชุดวินมาก่อนเลย จัดชุดวินให้ก่อนเด้อจ้ะ เอาไปวินลองเบิ่งกันนะเอฟซี บ่แม่นเวียน วินหัว เวียนหัว บ่แม่นวินเวียนเด้ ชุดวินนี่คือวินลาวเนาะค่ะ เลขวินสามโต สี่โต ไผเล่นสี่โตเนาะจ้ะ สี่ตัวนี่เคยให้มาแล้ว เคยแตกมาแล้วเด้อ เพิ่นว่า ไผวินได้ตัวใด คอมเมนต์บอกแอดนำแน่เนาะค่ะ ขอให้รวย ขอให้รวย ซั่นปู่ว่า มี 4 เนาะค่ะ มี 4 มี 1 มี 8 มี 2 มี 9 มี 0 เนาะ รวยรวย เฮงเฮง ปังปัง นะ ชัดเจนเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ของจริงแล้วค่ะ ที่ปู่ส่งมาให้ 418290 วินเอาในนี้เลยเนาะค่ะ แนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนา ตอนเย็นเนาะค่ะ ข้ามโขงไปลาวต่อเนาะ รอบ 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม 24 นาทีเนาะค่ะ ปังปัง เฮงรวยรวย เฮงเฮงปังปัง ปู่อวยพรให้เนาะจ้ะ อ่ะ นิ่งก่อน แคปค่ะ 412 418290 วินได้ตัวใด เอฟซี ผู้ใดวินเป็นแน่เนาะ แต่ชุดวินของปู่ก็เข้าตลอดเนาะ ให้วินมาก่อนก็เข้าทุกงวดอยู่เนาะจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะ อันนี้วินงวดที่แล้วอะ เบิ่ง เอาให้เอฟซีเบิ่งใส่กันเนาะจ้ะ วินงวดนี้กับงวดที่แล้ว นี่ค่ะ งวดที่แล้วอยู่ตำแหน่งใดเนาะจ้ะ เลขเด่นอะไรเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ผู้ใดกดให้เนาะค่ะ รับชมรับฟังเข้ามากะ ขอให้มีโชคมีลาภมีหมาน ข้ามโขงไปลาวเย็นนี้ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกๆ คนทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณหลายเด้อที่เมตตาช่องน้อยๆ โจพารวย ให้มีโชคมีลาภมีหมานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็อยากให้มีโชคสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ให้แนวทางมาแล้วก็อยากให้ออกนะคะ เพิ่นบ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยากให้ออกเนาะ อยากให้เอฟซีมีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนเด้อ ได้ไปสร้างน้ำทำบุญนำเนาะ ใกล้เข้าพรรษาแล้ว มีเงินซื้อผ้าอาบน้ำฝน ถวายน้ำทำบุญ สร้างน้ำทำบุญคือว่า ค่ะ 418290 จ้า ชุดวิน สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ สวัสดีค่ะ